สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาเกี่ยวข้าวนะคะ ช่องอี้กาฬสินธุ์ค่ะ เกี่ยวข้าวค่ะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเด้อค่ะ เกี่ยวข้าวใส่กัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาเกี่ยวข้าวนะคะ ช่องอี้กาฬสินธุ์ค่ะ เกี่ยวข้าวค่ะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเด้อค่ะ เกี่ยวข้าวใส่กัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาเกี่ยวข้าวนะคะ ช่องอี้กาฬสินธุ์ค่ะ เกี่ยวข้าวค่ะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเด้อค่ะ เกี่ยวข้าวใส่กัน มาเด้อพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวซอยกันเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแบบสมัยโบราณโบราณบ่ต้องไปใส่ดอกรถเกี่ยว เขาก็ถูกค่ารถเกี่ยวก็แพง เกี่ยวมืออันนี้ล่ะค่ะเบิ่งอ้ายเราเกี่ยวในเก่งให้ ข้าวแดงเต็มถุงเลยจะได้จะสิเกี่ยวแล้วเนาะ
ต้องเอาลง YouTube
เกี่ยวข้าวด้วยค่ะ เกี่ยวข้าวเจ้า เกี่ยวข้าวเจ้า อันนี้เพิ่นก็บ่สีเอาได้อค่ะ เพิ่นก็สิฟาดเอา